เอ็มที่เลยแพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะนเรียกกำลังใจตัวเองกับบริษั์มาดิเกตแม่ผมบีบคือมันอยู่ที่จังหวะคนละวมันจะทำให้ตีกันเองไอ้เหี้ย <s iz uk> ถ้ามึงชนะตาเนี้ยตาต่อไปมันคือมึงชิวแล้วมึงได้กำลังใจได้ไอ้เหี้ยโดน

นี่ไปนะใส่สวยสวยิงไปเยแพ้สวย่การอตายสวยตายตายแล้วเก็บมากพอเรา